นี
นี่
พี่กันเข้าไปดูสิ
ทุเรียนเห็นก็ นี่แหมเหมือนก็จะสุกแล้วเนี่ย
จับจองไว้แล้ว อันนี้ใครจองไว้หรือยัง
มีคนจองด้วย
พี่กันจองไหม จองไว้ไหม เอาพี่กันจะจองไว้เหรอ
แม่ด่าแค่นี้แหมอยู่
หนูชอบกินพี่กันจองลูกนี้ไว้ใช่ไหม
ดูก่อนดูลูกอื่น
ดูลูกอื่นก่อนโอเคไปดูลูกอื่นก่อน เลิกเรียนแล้วเด็กๆยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเด็กๆมาเที่ยวสวน ทุเรียนไปดูต้นทุเรียนก่อนว่าเป็นยังไงป้า ตามคุณยายไปพี่การตามเสียงยาย
ตกไม่
ได้กินทุเรียนเลย
ตั้งแต่แม่ขับรถเข้ามาก็ได้กินเลย
โอเคไปตามไปดูสวนทุเรียนกัน
อร่อย
อร่อยเหรอ <laughs> ได้
อร่อยจัง
อ้าวไหน พี่การเดินเข้าไป นี่
แกนพูดภาษาอะไรล่ะ
โอ้นี่ทุเรียนของน้องตัดแล้วใช่ไหม ตามยายไป ตามยายไปเดินไปเดินไปเดินไป พี่กัน โนเสื้อเปื้อนนะคะ ไป นี่พี่กันเข้าไปดูสิ
ทุเรียนเห็นก็ นี่แหมเหมือนก็จะสุกแล้วเนี่ย
จับจองไว้แล้ว อันนี้ใครจองไว้หรือยัง
มีคนจองด้วย
พี่กันจองไหม จองไว้ไหม เอาพี่กันจะจองไว้เหรอ
แม่ด่าแค่นี้แหมอยู่
หนูชอบกินพี่กันจองลูกนี้ไว้ใช่ไหม
ดูก่อนดูลูกอื่น
ดูลูกอื่นก่อนโอเคไปดูลูกอื่นก่อนนี่ก็มีหลายต้นต้นเล็กนิดเดียวอันนี้กี่ปีนี่ป้าเร็ว4 ปีนี่ทุเรียนปลอดสารบ้านเราเลยนะคะ4 ปีหรือจะเอาลูกจิ๋วๆแบบนี้ ไม่เอาเอาลูกเมื่อกี้ใช่ไหม
เอาลูกไหม
เอาลูกเมื่อกี้ไหมอ้าวไปค่ะตามไปตามไป
แม่ขายมายายอุ้ม
ตามมาแล้ว ขี่หลัง อุ้ยอุ้ยมีเสียงอะไรมีเสียงเป็ดด้วย เฮ้ยมีเสียงเป็ดด้วย มีเสียงเป็ดด้วยอู้นี่ตามมาแล้ว โอ้นี่เต็มต้นเลย
ต้นนี้มีเยอะ
นี่เต็มต้นนี่พี่การมาเลือกดิมีเจ้าของยัง เขาไปดูสิ พี่การไปดูสิเอาพี่กันเขาไปดูละ ดูสิว่าพี่กันจะเลือกลูกไหน นี่เขาต้องมัดด้วยไหมให้มันตกโอ้ดูข้างบนนี้
ชอบลูกนี้
ไหน
สวย
เฮ้ยสวย ว้าวจองไว้ก่อนมันยังไม่สุกใช่ไหม จะดูยังไงว่ามันแก่ป่ะ
ต้องเห็นเหมือนกับ ปล่อยของมันบูบูบู
ต่อย
ปล่อย
แหละ
ขนุนน่ะ
เออมันเหมือนดู
โอ้ยายบัง
ขนุนโอ้ ก็เหลืออีกหลายหลายต้นอยู่
เฮ้ย ลูกเมื่อกี้ที่หนู
มันนั่นเหรอ
จับได้ละลูกเมื่อกี้ที่หนูชี้เอาอันนั้นแหละ
อะไรนะ เอาลูกไหน ลูกแรก
ไม่ใช่ลูกแรกที่มัดนะลูกที่หนูชี้เมื่อกี้
เอาลูกจิ๋วเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ ที่หนูบอกมันสวยดีอ่ะ
นี่
รู้เห็นน้ำ
ใช่ มีสระน้ำด้วยนี่ โอ้นี่ก็ตัดไปหลายลูกเลยไหม ดูจากที่เขาตัดไปเห็นไหม
อันนี้กำลังจะเก็บ
โอ้โห
นี่กินแถวเดือนสิงหา
โอ้
สิงหาเนาะ
โหลูกจิ๋วๆก็ยังมีอีกหลายหลายลูกเลยนะคะ
อะไร
อ่ะเรา
นี่ลงของกันนี่ลงของนี่ลง
โอ้ อันนี้ต้น
นั่นเป็นลุนสุข่าย
โอ้ยังไม่ได้มัดเลย
นี่สุข่าย
อันนี้มัดกะ มัดก่อน
ป่าย่ำนี่เติบ
โอ
ย่ำแกเลย้หนุ่มขนาด
หนูตั้งหลายโลแน่เลย โอ้ โอ้
ของบ้านเฮา
ของบ้านเราเลย ใกล้ๆเลย
ได้แล้ว
เราได้ยินเสียงห่าน เสียงเป็ด เสียงอะไร
สิงหากันยาพวกนี้นะ
เสียงมันอยู่ เอ๊ะแล้วมันจะอยู่ทางไหนนะ ตามไปดูสิ พี่กันตามไปดูสิ ใครจะเจอก่อน โอ้เงียบเงียบเงียบเอาพี่กันซนใหญ่แล้ว เฮ้ยอุ้ยอุ้ยดูปลา ปลามีเยอะไหม เฮ้ยสั นี่ว้าวเป็นไง อู้วิวสวยมากเลย นี่นี่อ่ะลองดูปลา ลองดูปลา เฮ้ย มา
เออแม่ไม่ไหวแล้วเหรอ
ไม่ไหวนี่ไงอู
ปลานิล้ อันนี้
นี่
ปล่อยไม้นี่
ใช่ไหมตรงนู้นใช่ไหม
ปล่อยไม้
วัดใช่ไหม
อ๋อ
นี่ มีอาหาร
แล้วอันนี้
ให้อาหารหรือยังคะไอ้กะ
พันตัวไหน
ให้อาหารหรือยังคะไอ้กะ
เอามากี่พัน
มันอยู่ใกล้เนาะที่บ่อเรามันลึกเนาะ
ป้าที่ว่าดำๆอ่ะ
ไหนก็ดำๆไงปลาเพิ่งปล่อย ยายเขาเพิ่งปล่อย อ๋อ เอ๊ะมันว่ายังไง มันว่ายังไง
มันอยากกินอาหารกะมันว่ายมา
มันหิวได้ยินเสียงน้องนึกว่าน้องจะเอาอาหารมาให้มันเปล่า ไหม
ทุเรียนแบบนี้ ปุ่นปลาลิ่วปุ่นอันนี้หันนะ
ไหน
ขยายหันมาพวก
ขยายปุ้นปุ้นปุ้นปลูกแหมกี่เก้า โอ้ หมอนทองมาเลยบะลองพันธุ์อื่นปลูกอ่ะ มันไม่ชอบอี อ๋อ
ก้านยาวเอามา
อ๋อ
เดียวเอาก้านยาวมาลงงั้นสองต้น มาลงมาสองโลสองโล กูสันซิงก่อ
ต้นละมุดด้วยกำลังลูก จิ๋วจิ๋วอยู่เลยยังไม่สุกเห็นไหมอุ้ยอันนี้เป็นแบบพันยาวๆเห็นไหม นี่เขาเรียกว่าละมุดนะคะ
ยังเด็ดออกไม่ได้เหรอ
ยังเด็ดออกไม่ได้คือยังไม่สุกค่ะ ยังไม่สุกค่ะ
ยังไม่โตๆอย่าง
ใช่อันนี้ก็เป็นต้นมังคุดนี่น้องมาดูนี่
มาไม่ได้
มีมังคุดอยู่นี่ด้วย สุกด้วยนี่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  ว้าว
ฉันคุณต้องเห็นมันเขาตกลงมา
ว้าว ว้าว แค่แล้ว ว้าย <laughs> เก็บหน่อยเก็บหน่อย นี่ได้อีกนี่
ได้ยินเสียงเป็ด
เสียงเป็ด มันอยู่ตรงไหนอะ
ได้อย่างเงี้ย
แกรกๆอย่างเงี้ยว้าว ป้าไปกันเถอะ โอ้มีมังคุดด้วยนี่พี่กันกินโชว์ที่สดๆเลย อืม
แล้วไว้มันผูกไปเตะล่ำทำนี่เตะก็ได้อยู่เนาะ เดี๋ยวเราจ้องเอา เราเจ้าก่อน
นี่อันนี้ใช่ไหมอันนี้ยายจองไว้ใช่ไหม
อืม
ว้าวนี่เรามาปอกกันสดๆเลยจากที่เรา ไปดูต้นมันนะเมื่อกี้
มัน3 โลปะมัน 2 โล
3 โล ลูกหนึ่งนะ3 โลกับ2 โล เนี่ย
เดี๋ยวน้องเอาไปเอ่ะ
อ่ะชิมก่อนน้องชิมก่อน
โอ้ใหญ่แก่
ไม่ชิม
อร่อย อร่อยกินเลยเจ้า
อร่อยอ่ะพี่กันนี่อร่อยอย่างเดียวเลยอ่ะ
กินเลยเอา
แกะอีก
กินเลย
มันก็ค่ะ
ได้ค่ะฝากได้ค่ะ
ไม่ให้กินก็ขายไปเร็วเดี๋ยวไปให้เดี๋ยวใส่ไปกินบ้านไง
ถ้ามันไม่ดีเราเอาทิ้งข้างล่างเลยนะ
โอเคทิ้งเลยไหม เดี๋ยวให้เก็บใหม่เนาะ โอเค นี่เงาะนะคะยังไม่สุก เต็มต้นเลยนี่มีต้นเงาะด้วยนะเด็กๆตายนั่นเอาของเขาตกอีก เก็บมาดิ ที่มันหล่นดิ ไหน
งอจิ๋วนี่ไงมันมีอันนี้
มันหล่นละมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะสละ ลงมาแล้วก็ให้ลูกที่สมบูรณ์มันเติบโตมาเป็นผลใช่ไหม
แต่อันจิ๋วแล้ว
แล้วไม่เรียกแกงไงนะ
นี่ ไม่มีอีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งมีสีส้มเลยพี่การพาน้องไปดูดิ นี่ไปดูดิ
เหมือนส้มจิ๋วของจริงมาก
นี่มีส้มจิ๋วด้วย
นี่การจับอย่างนี้เลย
<laughs> นี่ บอกเลยพี่กันรอลุ้นหอมอย่างเดียวเลย อ้า
เอาเลย
ว นี่ได้แล้ว หอม เอาแล้ว กัดดูซิหวานไหมหรือกรอบ
อร่อยกะ
อันนี้ปลาใส่อ๋อ
เด้อ
Yummy.
แต่จริงในมันจะมีหนักเนี่ยในมันมีน้อยเดียวอะ
ใส่ติดมือ
โอ้โหยายกับหลานแข่งกันกินละ เป็นไงรสชาติเป็นไง
เดี๋ยว ไม่เร็ว เปรี้ยว
หวาน
มันไหม หอมไหม
หวานมัน แต่ เขาแล้ว เนื้อมันจะอันนี้มันจับใส่กระปุก
จากพ่อเล็กกลับมา อ้าว ตัวเองกินแล้วยังไม่พอเอามาจิ้มของเขาอีก นี่คุณพ่อ
ให้กินน้ำพริกก่อน
มาแอบกินของพ่อด้วย
ชิมเลย อ๋อ โอ้โห จากคนไม่กินทุเรียนนะ อันนี้สดจากต้นเลย
โอ้ ยเด็กหล่นเลยลุงซีจำได้ว่า คือซะเล่ง
อร่อย
มันทำไม